สวัสดีค่ะเสียงกระดิ่งไม่ดัง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Pick a Card กันนะคะ หัวข้อ Pick a Card เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 7 วันนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 7 วันนะคะ นับจากที่คุณมาฟังคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนเวลาไหนก็นับไปอีก 7 วันเลยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมด อาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ตะกรุดนะ ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Blue Tiger Eye นะคะ เหลืออีก 2 เส้นนะคะ ใครสนใจก็สอบถามสั่งจองได้เลยนะคะ เป็นตะกรุดท้าวเวสสุวรรณนะคะ ต่อมานะคะเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะคะ รุ่นนี้นะคะกับพี่นิน ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ ราคาน่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งทีเดียวนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆรุ่นนะคะ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้ในเพจนะคะ หรือนะคะจะออกแบบตามวันเกิดก็ได้ค่ะนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจองคิวกับพี่แอดมินนะคะ หรือทักไปสอบถามใบเตยก็ได้นะคะ แต่ว่าใบเตยก็จะตอบเป็นช่วงก็คือช่วงเย็นเนาะ ก็ค่าครูไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ไปดูซิเราใช้สองสำรับนี้ในการส่องจิตส่องใจในการที่จะมาทำนายทายทักกันนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในอีก 7 วันนะคะ โอ้ใบแรกขึ้นมานะคะ ถ้าถามว่า อะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 7 วันนะนับตั้งแต่วันที่คุณมาดูคลิปนะคะ ก็เป็นเรื่องของการเริ่มใหม่นะคะ เป็นการกำเนิดของพรหมนะ เป็นการกำเนิดของพรหมนะคะไพ่ใบนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ หรือวิถีชีวิตใหม่ๆ ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นของโอกาสครั้งใหม่นะคะ ในเรื่องของการศึกษานะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนคณะสาขาวิชาที่เราเรียน หรือว่าเปลี่ยนแปลงวิชาเรียนนะคะ หรือเราอาจจะให้ความสนใจ วิชาที่แปลกแตกต่างจากสาขาที่เราเรียนอยู่อาจจะเป็นการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความกระตือรือร้นนะคะที่จะไปศึกษาหาความรู้ใหม่ๆส่วนในเรื่องของการศึกษานะคะโอ้ขออภัยการงานนะคะอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่มีความต้องการทำอาชีพอิสระธุรกิจใหม่ๆนะคะแต่เราจะต้องหาประสบการณ์เพิ่มเติมด้วยนะคะแล้วก็ลักษณะอาชีพที่จะต้องออกไปนอกสถานที่ใครที่ทำเกี่ยวกับงานบันเทิงเกี่ยวกับการเดินทางศิลปะ นักเขียนนะคะหรืออะไรที่เกี่ยวกับสื่อก็ค่อนข้างดีนะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราแบบอาจจะแบบออกนอกสถานที่เพื่อไปหาข้อมูลใหม่ๆนะคะมันจะทำให้เรามีความกระตือรือร้นที่จะทำงานแล้วก็สนุกสนานมากขึ้นนะคะทีนี้การเงินนะคะก็จะมีพอกินพอใช้มีมาเรื่อยๆนะคะถ้าถามว่าอีก7วันเป็นยังไงใบเตยว่าคุณอาจจะมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินประหยัดหรือรอบคอบมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ เงินบางส่วนอาจจะใช้ไปกับการเที่ยวนะคะแล้วก็ระวังเรื่องการใช้เงินผิดประเภทด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจะลงทุนเนี่ยระวังจะโดนหลอกนะระวังจะโดนหลอกลวงนะคะเพราะฉะนั้นให้เราพิจารณาดีๆทบทวนดีๆนะ แล้วก็ ความรักนะคะ ก็อยู่ในช่วงศึกษาดูใจกันเนาะคุณอาจจะยังรักอิสระอยู่นะคะยังต้องการอิสระยังไม่ได้อยากคบกับใครจริงจังหรือแบบเรายังไม่ได้มาโฟกัสเรื่องนี้ก็ได้เนาะก็เป็นช่วงเวลาที่โอเคอาจจะให้ความสนใจอยู่ในเรื่องของความรักแต่ว่า เราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูดูกันไปส่วนคนที่ คบกันมานานแล้วนะคะก็น่าจะเข้าใจกันดีนะคะส่วนสุขภาพเนี่ยใบเตยว่า คุณจะสุขภาพปกติดีนะในอีก7วันนะคะก็อาจจะพัฒนาจิตวิญญาณเนาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ได้ไปสนใจเรื่องของคนอื่นมากมายคุณจะมีความสุขกับเรื่องของตัวเองมากกว่านะคะเพราะว่าคุณรู้ว่าเวลาเนี่ย ควรใช้ให้มันเกิดประโยชน์ไม่ควรใช้ให้มันหมดไปกับเรื่องเครียดๆนะคะใบเตยว่าในเรื่องของสุขภาพคุณน่าจะโอเคอยู่ก็งดเครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์เนาะหลีกเลี่ยงพวกอาหารเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรที่มันเป็นรสจัดจ้านนะคะแล้วก็การเดินทางเนี่ยใบเตยว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางนะชีพจรลงเท้าหรืออาจจะมีการย้ายที่อยู่นะคะก็ถือว่าดีนะคะถือว่าดี เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ ไพ่ขึ้นมาเป็นแม่ย่านางนะคะ น่าจะมีการเดินทางเกิดขึ้นจริงๆ ในอีก7วันการทำมาค้าขายก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เริ่มมีคนมาจับจ่ายใช้สอยนะคะลูกค้าเก่าๆเริ่มแวะเวียนมานะคะ ไปไหนมาไหนเทวดาเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะ ก็แคล้วคลาดปลอดภัยต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางค่ะแล้วก็ ถ้าเราเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเฉพาะทางเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่เราจะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาไหมมีบ้างประปรายเป็นธรรมชาติเนาะ ก็คุณเองก็จะ ทำอะไรก็จะราบรื่นอยู่นะคะ งานที่จะต้องใช้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้โชว์ฝีมือนะคะได้โชว์ฝีมือแล้วก็ งานก็จะสำเร็จนะคะแล้วก็ช่วงนี้ใครที่วางแผนจะตั้งครรภ์ก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ใครที่วางแผนจะซื้อรถคันใหม่นะคะก็มีเกณฑ์ได้ยวดยานพาหนะคันใหม่หรือคุณอาจจะใช้จ่ายเงินส่วนหนึ่งไปกับการ ตกแต่งหรือว่าดูแลซ่อมบำรุง ยวดยานพาหนะก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของการทำมาค้าขายใบเตยมองว่าช่วงนี้นะคะลูกค้าเก่าๆแวะเวียนกลับมาอีกครั้งหรือตัวคุณเองอาจจะไปตีตลาดในกลุ่มลูกค้าใหม่ได้ด้วยก็ได้นะคะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะเป็นช่วงขาขึ้นในเรื่องของธุรกิจก็ เพิ่มเติมเลยจะแนะนำตลอดก็คือพระคาถาเงินล้านลองสวดดูต่อเนื่องนะคะวันละ9จบดีงามพระราม9มากๆเลยนะคะลองดูนะคะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะ ลงทุนแค่เวลานิดหน่อย ดูต่อนะ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณจะค่อนข้างที่จะแบบว่าคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วนะ ทุกอย่างดูรวดเร็ว <laughs> แล้วก็ระวังการโดนก๊อปปี้ผลงานนะคะนะการโดนล้วงลับข้อมูลใดๆก็ตามเนาะที่แบบว่า มันเป็นข้อมูลสำคัญแล้วมันมีคนพยายามมาแอบส่องแอบมองแอบอยากจะมาก๊อปปี้ผลงานหรือทำลาย สิ่งที่เราสร้างนะคะอันนี้ระวังนะระวังมันขึ้นมาเตือนนะคะไวรัสการโดนแฮ็ก นะคะข้อมูลนะคะพวก Facebook หรืออะไรก็ตามที่แบบเราใช้อยู่มันมีคนพยายามอยาก จะมาทำอะไรไม่ดีนะคะเกี่ยวกับเราอะนะอันนี้ก็ระวังด้วยหรือถ้าพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ความรักก็จะโดนตามสืบตามส่องโดนหึงหวงมีอาการหึงหวงกันเกิดขึ้นอันนี้ต้องระวังนะคะแล้วก็หมายเลข46เนี่ยเป็นลักษณะของการที่คุณเองเนี่ยอาจจะมีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วช่วงนี้อาจจะคล่องแคล่วว่องไวเนาะมันเป็นพลังงานธาตุลมขึ้นมาเนาะทำอะไรเร็วอะแต่ว่าเราไม่แน่นนะคะทำอะไรเร็วแต่ไม่หนักแน่นนะคะก็เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ เราอาจจะเดาทางความคิดความอ่านของตัวเองไม่ได้มันคิดเร็วทำเร็วบางทีคิดหลายอย่างเนาะเพราะฉะนั้นตัวคุณเองมีความเฉลียวฉลาดอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ต้องเพิ่มก็คือความหนักแน่นนะคิดเร็วทำเร็วว่องไวก็จริงแต่คุณขาดความหนักแน่นนะคะอันนี้คือไพ่ขึ้นมาประมาณนี้ให้เราเพิ่มความหนักแน่นเข้าไปอีกนะคะแล้วก็ลักษณะของการที่ไพ่พญาเขาคำนางเคียงขึ้นมานะคะ ท่านก็จะพูดถึงเรื่องของ คุณเองเนี่ยช่วงนี้นะคะอาจจะมีโชคมีลาภเนาะหรือ มีลักษณะของการที่มีคนเข้ามาวนมาเวียนในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้นะคะไปไหนมาไหนก็มีคนรายล้อมให้ความสนใจ นะหรือคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆจนมีคนเข้าหาเยอะนะคะมันเป็นไพ่ของเสน่ห์เมตตามหานิยมแต่ถ้าใช้ในทางที่ดีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดมันจะสุ่มเสี่ยงไปสู่ความสัมพันธ์ซ้ำซ้อนอันนี้ก็พิจารณาเอานะคะก็ ระมัดระวังแล้วก็วางตัวกลางๆมันก็ไม่มีปัญหานะคะมันก็จะไม่มีปัญหามันก็จะโอเคมันก็จะคุยกันได้ปกติต้องว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็ หมายเลข26นะคะ ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยขึ้นมาชัดเจนตั้งแต่ใบแรกที่เราเปิดไพ่เทพขึ้นมาเนาะ ก็คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางเนาะหรือธุรกิจการค้าการขายเกี่ยวกับยวดยานพาหนะใครเป็นเซลล์ขายรถนะคะก็มีโอกาสที่จะ ทำยอดได้นะคะทำยอดได้คอมมิชชั่น เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโชคลาภจากการเดินทางก็ได้หรือคนที่จะดาวรถผ่อนรถหมดนะคะดาวรถคันใหม่ผ่อนรถหมดก็ถือว่า คุณจะมียานพาหนะให้โชคอะทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้โชคหรือเลขกุญแจเลขตัวถังอะไรอย่างเงี้ยให้โชคให้ลาภเราได้ นะคะอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะอันนี้ใบเตยอ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่ได้พูดเองนะเพราะนั้นนะคะความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นแน่นอนนะคะการเดินทางไปมาหาสู่ราบรื่นลงตัวนะคะคู่ที่อยู่ไกลกันก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาเจอกันด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะอีก7วันก็ระวังแค่เรื่องข้อมูลบางอย่างแหละนะไวรัสนะคะข้อมูลที่มีอะไรที่มันสำคัญก็เก็บให้ดีนะคะหรือมีอะไรที่มันเป็นเรื่องของความลับก็อย่าเอาไปเล่าต่อบอกต่อถ้ามันเป็นเรื่องของเราใครที่ทำร้านค้า SME ธุรกิจการค้าการพาณิชย์นะคะการเจรจาค้าขายขยายกิจการเนี่ยมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะก็อาจจะมีเงินสดไว้หมุนไว้ขยายกิจการเนาะใครที่เป็นเซลล์อย่างที่บอกอันเนี้ยวันนี้นะคะเด่นก็จะเป็นอาชีพเจรจาค้าขายนะเซลแมนนักขายนักเจรจานำเสนอสินค้าบริการต่างๆสำเร็จใครที่ไปเรียนด้านการค้าธุรกิจก็จะมีโอกาสที่เราเองจะต่อยอดได้นะคะมีคู่ก็เป็นคู่ที่เกื้อกูลกันส่งเสริมกันนะคะก็ระวังแค่เรื่องข้อมูลระวังการโดนก๊อปปี้ผลงานการโดนล้วงลับข้อมูลบางอย่างการโดนส่องโดนสืบนะคะหรือว่ามีคน ที่แบบว่าจะแอบทำอะไรไม่ดีกับคุณนั่นแหละ อันนี้ก็ระมัดระวังเอาก็ดูเอาพิจารณาเอานะคะ ก็ประมาณนี้ ไพ่ขึ้นมากลางๆนะคะ แต่ถามว่าถ้าเด่นไหมก็เด่นเรื่องการค้าการขาย แล้วก็ถ้าจะต่อยอดถ้าจะขยับขยายก็ให้เพิ่มความหนักแน่นเข้าไปอีก คุณอาจจะคิดอ่านอะไรรวดเร็วอยู่ในอีก 7 วันที่จะถึงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคิดเร็วทำเร็วได้ แต่ต้องเพิ่มความหนักแน่นเข้าไปนะคะ ประมาณนี้นะคะไพ่ค่อนไปทางบวกก็อวยพรนะ ให้คุณประสบความสำเร็จใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆเรื่องนะคะ มีความสุขมีความสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกๆประการ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ที่เราหยิบยกมานะ ถ้าคุณเลื่อนมาเจอใบเตยในคลิปนี้นะคะ ก็ลองหยุดฟังดูมันอาจจะเป็นข้อความพิเศษจากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอยากจะสื่อสารให้คุณฟังนะคะ ซึ่งก็ใบเตยก็จะทำคลิปแรนดอมบ่อยอยู่ใน TikTok ด้วยใน YouTube ด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ